สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะขอแม่นะคะไป ช้อปปิ้งกันนะ <coughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปช้อป ปิ้งเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสระน้ำของเรานะ ก็จะไปหาแม่บนห้องเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะ
I am having so much fun with you.
ถึงแล้ว ค่ะทุกคน
I hope you're enjoying your time here at my neighborhood.
คุณแม่คะ ว่าไงล่ะลูก พอดีหนูอยากไปซื้อของค่ะ ฮะไปซื้อของอีกแล้วอ่ะไปไปไปฝากซื้อของที่แม่อยาก ให้ด้วยนะเดี๋ยวแม่ แม่ขอคิดก่อนโอเคค่ะ แม่จะเอาอะไรเหรอวันนี้ อ้าวลูกแม่คิดได้แล้ว มีอะไรเหรอคะจะเอาอะไรเหรอคะ ฝากถือ ที่คาดผมหน่อยให้แม่หน่อยสิได้ค่ะทุกคนเดี๋ยวจะไปกันเลย
We're back in town. Where would you like to go next?
ร้านค้าอยู่ไหน
Are you ready to get to work here? Looks like a busy day.
ถึงแล้ว ที่ไหนนะเนี่ย อ้าวไม่ใช่อะค่ะ คุณ เอาว่าไงเหรออันไหนอะร้านค้าคุณมาผิดแล้วนี่มันที่ก่อสร้างเลยนะ เออฉันขอโทษเดี๋ยวฉันไปก่อน โอ้ยทำไมต้องมาผิดด้วย คนเร่งรีบอยู่อะ ไปเลย
We're back in town. Where would you like to go next?
Lots of yummy food here. I'm so hungry. Are you?
ถึงแล้ว สงสัยวันนี้ไม่มีหรอกนะที่คาดผมอะ โหแต่ที่เนี้ยน่องไก่เขาใหญ่นะเนี่ยโห เอาทำไมกินไม่ได้อะ ช่างเถอะ พ่อค้าคะ ว่าไงเอาอะไรดีครับ ฉัน เอาอะไรก็ได้วันนี้ฉันไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่พอดีเดินมาหิวพอดี ได้เลยครับ อะไรวะทำไมไม่สั่งมาคนจะไปรู้ได้หรอเนี่ย เอาชุดกลับบ้านไหมครับไม่อะไม่ชอบ ไอ้ผู้หญิง ฉันวันนี้คนทำอาหารก็ไม่มาด้วยสิจะทำยังไงดีอ่ะ เร็วๆนะคะฉันหิว งั้นก็ทำมั่ว เอาอันนี้ แล้วก็อะไรอีกอะเนื้อหรือเปล่าน่าจะใช่เว้ย ตกทำไมอะ ทำไม่เป็น งั้น วางไว้กับพื้นก่อนแล้วกัน งั้นก็ทำไม่ได้อะ งั้นไม่เป็นไร งั้นเอาเฟรนช์ฟรายไปก่อนแล้วกัน เอ้า มึงกินทำเหี้ยอะไรวะ อาหารได้แล้วครับ นี่ครับ ทำไมช้าจังเลย ขอไอศครีมด้วยได้ไหมคะ ได้ครับ ไอศครีม เมื่อกี้ทำเนื้อลูกค้าตก งั้นเอาพิซซ่าไปแทน พอดีแล้วเรามีโปรโมชั่นนะครับ แถมพิซซ่าด้วย อุ๊ยดีจังเลยค่ะ นี่ครับไอศครีม ทำยากทำเย็นนัก ค่ะ Slurpee กลับบ้านด้วยค่ะ โอ้อร่อยจังเลย อร่อยทุกอย่างเลยร้านเนี้ย เสร็จแล้ว กี่บาทคะ ทั้งหมด150นี่ค่ะ จ่ายทั้งกระเป๋าเลยกู รับเป็นน้ำอะไรดีครับเอาสตรอเบอรี่ปั่นค่ะ เปลี่ยนเป็นนมเย็นปั่นดีกว่าค่ะ ใส่นมด้วยนะคะพอดีชอบกินนม พอดีร้านเราใส่นมไม่ได้ ทำไมนานจัง พอดีร้านเรา เร็วๆหน่อยค่ะเดี๋ยวฉันไปนั่งรอ กูจะทำ เอา เชอรี่ น้ำแข็งอยู่ไหนเนี่ย แล้วฉันจะทำถูกไหมเนี่ย น้ำ ใส่ยังไง ไหนชิมดูซิว่าได้หรือยัง มันรสชาติแบบอีกทีสิ โอ้โหได้แล้วมั้ง ใส่เชอร์รี่น้ำแข็ง น้ำแข็ง ใส่ยังไงเนี่ย ปั่นยังไง ได้แล้วครับ อะไรเนี่ยฉันสั่งสตรอเบอรี่ไปทำไมมันสีอย่างเงี้ย งั้นเดี๋ยวฉันเอากลับบ้านแล้วนะเดี๋ยวฉัน ไม่อร่อยเลยฉันไม่จ่ายตังค์นะ
We're back in town. Where would you like to go next?
กลับบ้าน ดีกว่า ว่าแต่ยังไม่ได้ของให้แม่เลย จะไปบอกแม่ว่ายังไงดีอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก
You're a really good explorer. Just look at you go.
ไม่ได้ที่คาดผมเลย แม่ต้องว่าเราแน่ๆเลยอ่ะ ที่บ้านไม่มีที่คาดผมเลยเหรอเนี่ย ถึงว่าแล้วแม่ให้ไปซื้ออ่ะ งั้นเดี๋ยวเอาที่คาดผมของฉันไปให้แม่ก็ได้ อุตส่าห์ซื้อมาใหม่ๆอ่ะ
I am having so much fun with you.
ทำไม มานาน จังเนี่ย
I hope you're enjoying your time here at my neighborhood.
นานมาจัง มาแล้วค่ะแม่ อุ๊ยที่คาดผมอ่ะ มันคุ้นๆนะลูก พอดีหนูไปทำตกไว้อ่ะ แล้วหนูอ่ะก็ลืมนะคะ พอดีหนูก็เลยไปเห็นสีเหมือนของหนูก็เลยเอามาให้แม่ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ยสวยจังเลยเดี๋ยวแม่ลองใส่กัน อุ้ยสวยมากเลยลูกเดี๋ยวแม่ให้อภัยก็ได้สีนี้ ลงออกไปทีหนึ่ง เฮ้ยนอนดีกว่า เดี๋ยวลูกคนนี้เอาที่คาดผม ของตัวเองมาให้ฉันอย่างนี้ก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกก็มันไม่หาซื้อยากจริงๆ ฉันเข้าใจ เฮ้ยวันนี้วันเกิดลูกนี่นาเดี๋ยวเอาที่คาดผมไปคืนลูกก่อน วันนี้ไปเตรียมของวันเกิดดีกว่า แต่ว่าฉันน่าจะเอาของ เฮ้ยอันนี้ตู้เซฟของฉันนี่นะ ฉันจะเอาไปเซอร์ไพรส์วันเกิดลูก ทองคำเยอะ แต่ลูกฉันคงไม่ชอบทองคำหรอก งั้นเอาเป็นนาฬิกาเรือนนี้ละกัน ได้แล้ว นี่แหละคือของขวัญชิ้นที่ฉันอยากจะให้ลูก รีบลงไปข้างล่างดีกว่า
What a beautiful house!
แป๊ บ
I love all the decorations.
โอเคได้แล้วได้แล้ว <coughs> ใส่ตรงนี้แล้วกัน อันนี้เอาออกไม่ได้ ต้องเอาไปซ่อนที่ไหนสักที่ นี่ไงกระเป๋ายูนิคอร์น ใส่ไว้ได้ไหมเนี่ย งั้นซ่อนไว้ตรงนี้ งั้นเดี๋ยวแอบดูลูกดีกว่า บ๊ายบาย